Let's play around. Haven't played in a while. Probably forgot how. <laughs> Swing, swing, but don't miss.
ข้อดีมีสมาธิเวลาเล่น ข้อเสียต้องขยันหาเงินหน่อย <laughs> จะได้มีเวลาไปศึก
เอาจริงละ <laughs> เวอร์อะพี่
ก็แค่นี้เอง เทพสุดๆเลยพี่
Oh, just a slight miss. I'll show you the real deal later.
Activating PRO mode.
ข้อดีมีสมาธิเวลาเล่น ข้อเสียต้องขยันหาเงินหน่อย <laughs> จะได้มีเวลาไปศึก
แค่ถือไม้กอล์ฟสาวก็ลุมละ
โอบว่า แต่ยังไม่เห็นตีเลยนะ
จริงแค่โชว์เฉยๆอะ
โอปป้า เทพสุดๆเลย